ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังถูกขับเคลื่อนไปทั้งหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง มีแรงกระตุ้นภายในที่อยากปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ รอบตัว หรือแม้กระทั่งภายในจิตใจตนเอง เป็นเดือนที่เหมาะกับการประเมินตนเองใหม่ ปรับทิศทางการใช้ชีวิต และมองหาความสมดุลระหว่างความฝันและความเป็นจริง ในช่วงต้นเดือน บางคนอาจรู้สึกถึงแรงกดดันโดยไม่ทราบสาเหตุ เหมือนต้องรับภาระที่ตนไม่ได้เลือก แต่เมื่อผ่านพ้นสัปดาห์แรกไป ความชัดเจนจะเริ่มเกิดขึ้น คุณจะสามารถเข้าใจว่าอะไรที่ควรเก็บรักษาไว้ และอะไรที่ควรปล่อยวาง ด้านการงาน งานในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกไม่ได้เรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยโอกาสซ่อนอยู่หลังความท้าทายสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ คุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับทักษะที่ไม่คุ้นเคย หรือมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในทีมที่คุณต้องรับมืออย่างรวดเร็ว บางคนอาจได้หัวหน้าคนใหม่ หรือเปลี่ยนโปรเจกต์กลางคัน ซึ่งทำให้ต้องเรียนรู้อย่างเร่งด่วน แม้ว่าจะเป็นภาระเพิ่ม แต่คุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และมีโอกาสแสดงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวอย่างชัดเจน ถ้าคุณกล้ารับมือ กล้าตัดสินใจ และไม่ปิดกั้นตนเองจากโอกาสใหม่ๆ จะพบว่าปลายทางคือการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ตัวอย่าง นายทวัฒน์อายุ สามสิบห้า ปี พนักงานฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลของบริษัทด้านการตลาด กำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานซ้ำซากในแต่ละวัน แต่เดือนนี้บริษัทมีการปรับโครงสร้างฝ่ายวางกลยุทธ์ด้านการตลาดดิจิทัล และเขาถูกดึงตัวไปช่วยงานแผนกใหม่ แม้ว่าจะเหนื่อยจากการต้องเรียนรู้เครื่องมือใหม่และวิธีการคิดแบบที่ไม่เคยใช้ แต่พอปลายเดือนมาถึง เขากลับค้นพบว่าตนมีความสามารถด้านการสื่อสารกับทีมสร้างสรรค์ ซึ่งไม่เคยรู้ตัวมาก่อน และหัวหน้าก็ชื่นชมในความยืดหยุ่นและไหวพริบของเขาด้วยสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ หรือเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้อาจเจอกับลูกค้าที่มีความต้องการเฉพาะตัวสูง ต้องการคุณภาพและความละเอียดในผลงานมากกว่าปกติ คุณจะต้องใช้เวลาและพลังงานเพิ่มขึ้นในการตอบสนองความต้องการเหล่านี้ แต่หากทำได้ดีจะได้รับการบอกต่อหรือข้อเสนอจากลูกค้ารายอื่นๆ อย่างไม่คาดฝัน คำแนะนำคืออย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้มีประสบการณ์ และหมั่นสังเกตว่าอะไรที่ลูกค้าหรือหัวหน้าคาดหวังจากคุณจริง ๆ ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจะเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวข้ามความท้าทาย ด้านการเงิน เดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะรู้สึกอยากวางแผนการเงินอย่างจริงจังมากขึ้น เพราะมีหลายปัจจัยที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง เช่น ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด การเปลี่ยนแปลงด้านรายได้ หรือความจำเป็นในการออมเงินเพื่อเป้าหมายระยะยาว รายรับของคุณอาจไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แต่สามารถคงความมั่นคงได้ หากรู้จักจัดการอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมีค่าซ่อมแซม ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญคือคุณควรจัดลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายอย่างเข้มงวด เดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนเสี่ยง หรือการใช้เงินเพื่อความสุขระยะสั้น หากมีโอกาสในการลงทุนที่ดูดี ควรศึกษาอย่างรอบด้าน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน ตัวอย่างเช่น คุณกาญจนาเจ้าของร้านเบเกอรี่เล็กๆ ในจังหวัดระยอง ต้องเผชิญกับค่าซ่อมเครื่องอบขนมที่เสียกระทันหันทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลาย แต่เพราะเธอวางแผนการเงินไว้ล่วงหน้าด้วยการออมเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้มาตลอดปีที่ผ่านมาทำให้เธอสามารถซ่อมแซมได้โดยไม่ต้องกู้เงิน และยังมีทุนหมุนเวียนเพียงพอในการซื้อวัตถุดิบสำคัญ ในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้เงินตามอารมณ์ หรือยังไม่มีระบบบัญชีการเงินที่ชัดเจน เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณควรเริ่มต้นอย่างจริงจัง ลองบันทึกรายรับรายจ่าย จัดหมวดหมู่ และตั้งเป้าหมายการออม แม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างนิสัยทางการเงินที่มั่นคงในระยะยาวได้ ด้านความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นเดือนที่หัวใจของชาวราศีพิจิกคนโสดจะรู้สึกอยากมีใครสักคนมาเติมเต็ม คุณอาจรู้สึกเหงาโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือมีแรงดึงดูดให้มองหาความสัมพันธ์มากกว่าปกติ แต่ควรระวังความรู้สึกที่มาแบบเร่งรีบ หรือความหลงไหลชั่วขณะ เพราะเดือนนี้ความสัมพันธ์ที่เกิดจากแรงดึงดูดทางกายภาพ หรือความรู้สึกชั่วขณะอาจไม่ยั่งยืน ถ้าคุณได้พบคนใหม่ที่น่าสนใจ ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ความชัดเจนและการสื่อสารตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว ตัวอย่างเช่น ภัทราวดี หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี พบชายคนหนึ่งผ่านกิจกรรมเดินผ่านในวันหยุด เขาเป็นคนช่างพูด อบอุ่นและมีเสน่ห์ทำให้เธอรู้สึกประทับใจอย่างมาก แต่พอพูดคุยกันลึกๆ เธอเริ่มเห็นทัศนคติและเป้าหมายชีวิตของเขาต่างจากเธอโดยสิ้นเชิง เธอจึงเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อน แล้วหันมาดูแลตนเองให้ดีขึ้น เพื่อเตรียมใจไว้สำหรับคนที่ใช่ในอนาคต เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการทำความรู้จักตัวเองให้ลึกซึ้งมากขึ้นเช่นกัน อย่ามองว่าการไม่มีคนรักคือความว่างเปล่า แต่คือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่รัก ความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจมีแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ จากปัญหาเก่าๆที่ยังไม่ได้สะสาง บางคนอาจมีปัญหาเรื่องเวลาให้กันน้อยลง หรือมีความรู้สึกว่าความโรแมนติกเริ่มจางหายไป การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ คุณต้องกล้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจโดยไม่เก็บไว้ หรือหวังว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจเอง การเปิดใจพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณและคู่เข้าใจกันมากขึ้น และนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
บางคู่ที่มีแผนจะย้ายบ้าน เปลี่ยนงาน หรือวางแผนมีลูก อาจรู้สึกเครียดร่วมกัน ควรใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบไม่มีสิ่งรบกวนบ้าง เช่น การไปพักผ่อนระยะสั้น หรือเพียงแค่ดูหนังที่บ้านด้วยกันก็สามารถจุดประกายความผูกพันใหม่ได้ ตัวอย่างเช่น คู่รักชื่อมานะและกุลณี คบกันมาเกือบ ห้า ปี แต่ช่วงนี้มานะทำงานหนักและกลับบ้านดึกบ่อยครั้ง กุลณีรู้สึกห่างเหินและเริ่มเก็บความไม่พอใจไว้ วันหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจชวนเขาคุยอย่างจริงจัง แม้จะเริ่มด้วยน้ำตา แต่จบลงด้วยความเข้าใจและทั้งคู่ก็เริ่มวางแผนจัดเวลาให้กันในวันหยุดสัปดาห์ละหนึ่งวัน สรุปภาพรวม เดือนนี้ของชาวราศีพิจิก คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมีทิศทาง ทั้งการงาน การเงินและความรัก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ดูเหมือนเป็นอุปสรรค แต่หากคุณยอมเปิดใจ มองให้ลึกและใช้สติในการตัดสินใจ คุณจะพบว่าทุกสิ่งเป็นเพียงบทเรียนหนึ่งในเส้นทางแห่งการเติบโต อย่ารีบร้อน อย่าตัดสินทุกอย่างจากความรู้สึกแรก และจงให้ค่ากับการเข้าใจตนเองในระดับลึก เพราะนั่นคือพลังแท้จริงของราศีพิจิก ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงในอนาคต